ไปสวนหลังร้านเก็บมังคุดไปทำมังคุดคัดกัน
อืม อืม
โอ้โห
อืม
อ่าใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรส ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่พริกมาม่า แล้วก็ใส่ลูกโดด ไปเลย หิวเลยอะ หอมมาก เยี่ยมก่อนไปสวนเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เย้ ถึงแล้ว และ ลูกนี้สวยมาก ลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนี้ก็เอาเรื่อง เจอลูกสุกด้วย ยังมีอีก ต้นนี้มีลูกสุกเยอะเลย อึ๊บ โอ้ปอกยากว่ะ
อืม
ใครมีวิธีปอกมังคุดคัดนะนำเสนอเราได้โอ้
อืม ยากว่ะ
ใครเป็นแม่ค้ามังคุดคัดหรือว่าใครเคยทำน่ะนำเสนอมาได้ค่ะว่าควรปอกแบบไหนเราทำไมยางเยอะขนาดนี้ไม่เคยเลยนึกว่ามาปอกกันง่ายๆแล้วได้กินเลยยางกระปากปะวะ
เนี่ย
เฮ้ยเธอถ้าปอกได้มันอร่อยเด้อ
เนี่ย
อืม
อืม
ออกมาเป็นคุดนี่ลูกนี้สวยนะคะขอบอก ได้แล้วมังคุดคัดของเรา ทุกคนเราเจอวิธีแล้วนี่เดี๋ยวหนูจะผ่ากลางอย่างงี้แล้วก็เอาช้อนควัก ง่ายสุดแล้ว โอ้แต่เราอยากกินเพราะมันอร่อยอร่อยมันกรอบอือหือ
อืมลอกอย่างนี้เลย แล้วเราก็ไปล้าง
วิธีใหม่ และทางลัด มังคุดคัด ฉบับสามัย ปึ๊บนี่เลย เราก็ได้กิน ล้าง คลุกเคล้าได้ค่ะน้องพลอย อืมอยากกินน้ำลายอยากกินน้ำลายรู้แล้วว่าหิว เข้าใจไหมคะแล้วว่าทำไมมังคุดคัดเขาขายกันแพงมากโอ้มันยากอย่างนี้นี่เอง เสร็จแล้ว อืม แซ่บมาก อืม อืม แซ่บไหม อืม อืม โอ้ เลย โอ้ยอืม เอา
อืม อืม
อืม โอ้โห
อ้าว
อืม อืม ถูกใจ คุ้มเลยทีเนี้ยหมด